สวัสดีครับ <coughs> อยู่กับผม เช่นเคยนะครับกับเล็กคนชอบล่าครับ ก็ วันนี้ผมจะมาลองกับดักสกายแล็บให้ดูนะครับ ที่ผมเคยทำไว้นะครับ นี่นะ ผมจะ มาดักไว้ ประมาณนี้นะครับนี่ก็ ทางหนูนะครับ ติดกับป่ามันครับ แล้วก็ นี่นะ ข้างบนก็รูนะครับ มีทางหนึ่งนะครับ ที่ว่ามันลงมาทางนี้นะก็สกายแล็บของผมวันนี้ก็มีแค่4หลังนะครับ นี่หลังหนึ่งครับ นี่ก็คือ ทางมันลงมานะครับ
Okay.
ลอดหญ้ามันนี้นะ แล้วก็ลงทุ่งนานะครับ แต่เมื่อคืน ฝนตกนะครับ น้ำเลยเยอะไปหน่อยนะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนเช้านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ กับดักสกายแล็บ4หลังนะครับ ทั้งหมดที่ผมใส่ เดี๋ยวค่อยไปชมกันนะครับ วันนี้ก็ขอ รีวิวแค่เท่านี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นตอนเช้าด้วยกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดียามเช้าๆนะครับ ตอนนี้ก็ เวลา6 โมงกว่าๆนะครับก็ ผมก็จะพามาดูกับดักสกายแล็บที่ผมใส่ให้ดูนะครับ4หลังนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ก็ใส่อยู่ฟากโน้นนะป่ามัน เนี่ย ชมบรรยากาศร่วมกันไปเลยนะครับ ยามเช้าๆของ สังคมนะครับอำเภอสังคมของหนองคายนะครับ ไปครับเราไป ดูกับดักหนูเลยนะครับ กับดักสกายแล็บนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ไปเลยครับ ไป หลังแรกนะ รอยมันมากินข้าวเมื่อคืนครับ อ้าวล้มนะครับกับดักล้มนะครับ มีตัวด้วยนะครับนี่นะเรียบร้อยนะครับ นี่หลังแรกนะครับ เนี่ย ทางมันอยู่ข้างบนนะเนี่ยครับทางมันลงมา ครับตัวใหญ่นะครับ ตัวเริ่มเลยนะครับ หลังแรกนะครับ เนี่ย ในบรรดากับดักที่ใส่แล้ว กับดักที่ว่าไม่ต้อง ใช้เหยื่อนะครับ นะครับไปดูเลข3หลังนะครับ ไปครับ ข้าวบางที่ก็ ออกแล้วนะครับบางจุดก็เหลืองนะครับ เพราะว่า ข้าวที่จะได้เกี่ยวก่อนครับพวกไอ้เขาเรียก ข้าวดองนะครับทางอีสานข้าว3 เดือน หลังที่2อยู่ข้างหน้า ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ เจอแล้ว เดินชนครับไม่ติดแล้วหลังที่2 เมื่อกี้ หลงที่นะครับ ไปครับ ไม่ลงนะครับหนู ไม่ออกครับ ไม่ออกนะครับ เดี๋ยวค่อยไปชมหลังที่สี่นะครับ ไปครับ ไปชมหลัง สุดท้ายครับ เนี่ยข้าวก็เรื่องไอ กำลังสุกมั่งนะครับ บางจุดนะครับเขาเรียกไอ้ข้าว3 เดือน ลอย มันลงมากินข้าวข้างล่างก็เยอะนะ <coughs> นี่ก็รูมันนะอยู่ด้านบนครับ เรียบร้อยนะครับ เห็นกับดักลมแล้วนะครับ นี่ครับ ทางมันลงมานะครับ เนี่ย เป็นหนูท้องขาวนะครับ นี่ครับ ผลงานสี่หลังของ Skylab วันนี้ก็ได้2ตัวนะครับได้ครึ่งหนึ่งนะ ได้2ตัว ในบรรดากับดักที่ว่า <coughs> แบบไม่ต้องใช้เหยื่อนะครับคือ สำหรับผมนะครับแบบดีที่สุดก็คือกับดักพวกนี้นะครับ ที่ผมเคยใส่มานะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอลาเพียง เท่านี้นะครับกับการมาลองกับดัก สกายแล็บนะครับ 4หลังนะครับก็ได้2ตัวนะครับ <coughs> ก็ มาประลองแล้วก็มาพิสูจน์ให้ดูแล้วนะครับ ว่ามันได้ ผลจริงนะครับ แล้วก็ ใช้ได้ดีด้วยนะครับ กับดักที่ไม่ต้องใช้เหยื่อนะครับ <coughs> ในช่วง ข้าวกำลัง ตั้งท้องนะครับ ช่วงนี้นะครับ ถ้าใครชอบทานหนูนานะครับ ก็มาลองทำดูครับกับดักพวกนี้นะครับ ในคลิปก่อนผมก็สอนไปแล้วนะครับ ลองไปทำใส่ดูนะครับ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ